เรามาทดสอบกันดูนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้แอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับ เรามาดูว่า นี่ตอนนี้ผ้าม่านก็ไม่มีนะ เนี่ย แล้วก็พื้นที่เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะ ความสูงก็ สองเมตรหกสิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดแอร์กัน แล้วก็ดูว่า ตัวคอยล์ร้อนเนี่ย มันจะทำงานตลอดเวลาเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยแดด แดดส่องเห็นไหม แดดส่อง กระจกก็เยอะนะ นี่ก็มีกระจก นี่ก็มีกระจก ผ้าม่านก็ยังไม่มีนะครับ มาดูกันนะครับ นะครับ นี่เปิด ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูกันว่า เปิดไป สักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย ถ้าอากาศมันร้อนมากเนี่ย คอยล์ร้อนมันก็ต้องทำงานตลอดนะครับ แต่แอร์ชนิดนี้เนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนว่า speed ของคอยล์ร้อนเขาจะหมุนตลอดเวลานะ มันจะไม่หยุดเหมือนกับไม่รู้ยี่ห้ออื่นเขาหยุดกันหรือเปล่านะ แต่ว่าสมัยนี้เขาจะประมาณว่ามันก็จะหมุนแต่หมุนด้วย speed ต่ำ แต่มันจะเร่ง speed ขึ้นก็ต่อเมื่อมันมันต้องเพิ่มความเย็นนะ ที่ทำอย่างนี้คือเขาบอกว่ามันจะช่วยประหยัดไฟขึ้น เพราะว่า พัดลมมันก็สตาร์ทอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องมาสตาร์ทใหม่ทุกๆครั้งนะครับ ไม่เหมือนพัดลมรุ่นก่อนๆนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะ แอร์แบบอินเวอร์เตอร์ หนึ่งหมื่นสี่พัน บี ที ยู มาดูกันนะครับว่ามันจะพอเพียงไหมกับ กับพื้นที่ขนาดนี้ประมาณ ยี่สิบห้า ตารางเมตร สูง สองเมตรหกสิบ นะครับ แดดก็ร้อนมากเลยนะครับ ผ้าม่านก็ไม่มีนะครับ กระจกก็แทบจะรอบห้องนะ มาดูกันนะครับ พื้นที่ก็กว้างนะครับ ในขณะที่แอร์กำลังทำความเย็นนะครับ เราก็มาฟังเสียง คอยล์ร้อนทำงานกันนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ เสียงเบามากเลย นี่ หมื่นสี่พัน บี ที ยู นะ ที่วันก่อนผมได้ทำคลิปเปรียบเทียบกันมาแล้วว่า หมื่นสี่พัน บี ที ยู หมื่นแปดพัน บี ที ยู เนี่ย เสียงดังต่างกันมากเลยนะ นะครับ ถ้าเพื่อนๆ เออ อย่างที่ผมเคยแนะนำอ่ะ เก้าพัน บี ที ยู ยิ่งเบากว่านี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจำเป็นต้องใช้ขนาดสูงขึ้นเนี่ย หมื่นสี่พัน บี ที ยู เนี่ย มันให้เสียงเบาจริงๆนะ มันก็เบากว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ เตือนกันไว้ก่อนนะครับ นอกจากว่าอาจจะ ยี่ห้อแต่ละยี่ห้อแล้วก็อีกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการติดตั้งด้วย อย่างที่ผมบอกไว้เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะ เอาละตอนนี้พัดลมก็ทำงานนะแต่เท่าที่ดูเนี่ยสปีดมันน่าจะ ยังไม่มากเท่าไหร่นะมันทำไปเรื่อยๆของมันนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็น เป็นแอร์แบบอินเวอร์เตอร์นะ ผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับเพื่อนๆ แอร์ก็ยัง เหมือนมันแรงขึ้นหน่อยนะถ้า ถ้าเมื่อกี้เป็นเบอร์หนึ่งนี่ก็อาจจะเป็นเบอร์สองนะ อืม ฟังเสียงเอานะครับ ส่วนความเย็นเนี่ยที่ยี่สิบเอ็ดองยี่สิบเจ็ดองศาเนี่ยนะครับ ผมก็เย็นสบายแล้วนะครับตอนนี้ อยู่ในนี้ก็สบายแล้วนอนหลับได้สบายอยู่ไปนานๆก็จะหนาวด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านไป น่าจะเท่าไหร่ สี่สิบนาทีแล้วมั้ง ก็ยังเบาอยู่นะเสียงเบาอยู่นะ แต่ข้างล่างตอนนี้หนาวแล้ว ความเย็นในห้องโถงตรงนี้หนาวแล้ว เห็นไหมครับแดดเปรี้ยงๆเลยเนี่ย ตัวคอยร้อนเนี่ยมัน อืมแต่ว่าไปมันก็ เดินมาไกลเหมือนกันครับ มาถึงคอยร้อนเนี่ย เดี๋ยวไปดูซิระยะเท่าไหร่ จากตรงนี้เนี่ยโค้งไปโค้งมา ตีซะว่าหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตร นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่างอีกกี่เมตร เดินท่อมาก็ประมาณสักสามเมตรครึ่งได้นะคิดว่า นะครับ อันนี้อุณหภูมิก็นี่นะครับ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ตอนนี้ก็หนาวแล้วอยู่ข้างในห้องนี้ก็ก็หนาวแล้วล่ะ ก็เย็นแล้วล่ะ อุณหภูมิเท่านี้ใช้ได้เลย บอกเลยครับเพื่อนๆ ใช้ได้เลยอุณหภูมิเนี้ย แถมถ้าเราตั้งให้แอร์มันเป่าตรงเราที่เราจะนั่งตรงโซฟาที่เรานั่งเนี่ย มันก็ยิ่งเย็นขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็แอร์ประมาณ หมื่นสี่พัน บี ที ยู เนี่ย ผมคิดว่ามันจะกินกระแสประมาณสัก เอ่อ ประมาณสัก น่าจะสัก เจ็ด แอมป์ ไม่น่าเกิน แปด แอมป์ นะ อืม ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเคยใช้ หมื่นสามพัน บี ที ยู มันกิน หก แอมป์ นะครับ ทีเนี้ยก็กำลังจะบอกว่า หมื่นสี่พัน บี ที ยู เนี่ยก็พอแล้ว เพราะว่าถ้า หมื่นแปดพัน บี ที ยู เนี่ย มันก็จะกินกระแสไฟขึ้นไปอีกนะครับ มันจะทำให้ค่าไฟเนี่ยมันแพงขึ้นนะ ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้คือขนาดห้องผมเท่านี้นะ แล้วก็กระจกก็รอบด้านเลยล่ะ ชั่วโมงครึ่งผ่านไปนะครับ ดูแล้วสปีดของพัดลมคอยล์ร้อนเนี่ยก็ยังความเร็วเท่าเดิมนะ ลองฟังเสียงดูนะในห้องก็อุณหภูมิเย็นสบายนะครับ สรุปว่านะครับ ห้องขนาดนี้เนี่ยคือความเย็น ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเนี่ยสบายเลยนะครับ การทำงานของคอยล์ร้อนก็ไม่ได้หนักเลย ก็หมุนด้วยความเร็วปกติไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ดูจากเนมเพจของมันแล้วเนี่ย เขาเขียนไว้ว่ากินกระแสประมาณ ห้า แอมป์นะครับ พอดีว่าไม่ได้เอามิเตอร์มาวัด ไม่รู้ว่าจริงๆเท่าไหร่ แต่ว่าก็คงอยู่ราวๆนี้แหละแหละนะครับ ห้าหก แอมป์นะครับ นี่นะครับ แอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสี่พัน บี ที ยู ครับ confirm ครับ เย็นสบายและเพียงพอนะครับ กับอากาศที่ร้อนอย่างนี้นะครับ ข้างนอกร้อนมากนี่นะครับ ผมมี ผมมีสองตัว แต่ แต่ว่าผมเปิดตัวเดียวนะครับ คือที่มีสองตัวก็เพราะว่า คนขายก็บอกว่ามันไม่พอต้องมีสองตัวอะไรแบบ แบบนี้นะครับ สุดท้ายแล้วไม่น่าเลย ตัวเดียวก็พอนะครับเนี่ย ตัวนี้เนี่ย หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับตัวเนี้ย แต่ ตอนนี้ลองให้ดูคือตัวนี้ตัวเดียวคือ หมื่นสี่พัน บี ที ยู